สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆ ไปกราบหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลยก์วรวิหาร จังหวัดสุพรรณบุรีครับ วัดป่าเลไลยก์ ตั้งอยู่บนถนนมาลัยแมนนะครับ ขับมาจากในเมือง เลี้ยวซ้ายเข้าประตูวัดได้เลยครับ ช่วงที่ผมมาถ่ายคลิป ยังอยู่ในสถานการณ์โควิดระบาดใหญ่ ทำให้มีคนน้อยมากครับ ลานจอดรถ ว่างมาก วัดป่าเลไลยก์วรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีประเภทวรวิหาร เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่มาก เนื้อที่ประมาณ 82 ไร่ เป็นวัดเก่าแก่มาก สันนิษฐานว่าอายุของวัดน่าจะเกิน 1,000 ปี ใครก็ตามครับ ถ้ามาสุพรรณต้องมากราบหลวงพ่อโตที่วัดป่าเลไลยก์นี้ ด้านหน้าวิหารหลวงพ่อโตครับ เข้าสู่ภายในพระวิหาร หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลยก์ เป็นพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูนขนาดใหญ่ มีความสูงถึง 23.47 เมตร เนื่องจากวัดป่าเลไลยก์เป็นวัดเก่าแก่ จึงได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมหลวงพ่อโตมาหลายครั้งมาก ครั้งสุดท้ายสมัยรัชกาลที่ 4 บริเวณด้านหน้าของวิหารหลวงพ่อโต จัดไว้เป็นที่ จุดธูปจุดเทียนบูชาพระ ปิดทอง ที่บริเวณด้านหลังของวิหารหลวงพ่อโตมีวิหารหลังเล็กๆของหลวงพ่อดำครับ บริเวณโดยรอบของวิหารหลวงพ่อโต ได้มีการสร้างเป็นระเบียง รอบวิหารหลวงพ่อโตอีกชั้นหนึ่งครับ ที่บริเวณระเบียงรอบ พระวิหาร มีจิตรกรรมฝาผนังเขียนเรื่องขุนช้างขุนแผน พระอุโบสถ วัดป่าเลไลยก์วรวิหาร ที่เห็นอยู่ด้านไกลนั้นคือวิหารหลวงพ่อโตครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ